แก้ทาง Enzo ร้อยเปอร์เซ็นต์ และฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Rourke นั่นเองนะครับ ผมเนี่ยได้วิจัยมาหลายเกมมากเลยนะ ไม่ว่าจะเจอ Enzo ออฟเลน Enzo ป่าหรือว่าตำแหน่งที่ Enzo god ที่สุดคือโรมมิ่งเนี่ย ผมเข้าไปล้วงแวน Enzo ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ulti ของ Rourke เนี่ยนอกจากจะสร้างโล่แล้ว ยังสามารถกัน ซี ซี ได้ ถ้าดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย Enzo แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในการฟาร์มถ้าเป็นตำแหน่ง jungle ทั้งคู่เนี่ยฟาร์มเร็วพอๆกันเลยนะ และแน่นอนไฮไลท์ที่ทุกคนได้ดูกันเนี่ยเป็น rank Overlord สิบกว่าดาว แต่ว่ามันมีข้อควรระวังอยู่นะ ผมจะอธิบายให้พร้อมกับการเดินเกมนะครับ ต้องบอกเลยว่าโล่ Rourke เนี่ยหนามาก เรียกได้ว่าเข้าไปล้วงกลางวงล้อมเนี่ยยังออกมาได้อะเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์แบบว่าพอไม่มี ulti ก็หมาตัวหนึ่งก็นี่ไงไม่ต้องใช้ ulti เลย ชุดเดียวแตก เท่านี้ยังไม่พอนะครับ มาดูจังหวะนี้กันนะ จังหวะเข้า fight ทีหลังนะ พยายามเก็บ ulti ไว้รับ Enzo นะครับ ถ้าจะเน้นแก้ทาง จากนั้นเนี่ยก็กด skill หนึ่งค้างเอาไว้แล้วก็ skill สองเข้าไป stun นะ ต้องใช้ความแม่นยำระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า Rourke เนี่ยระยะ skill สองมันสั้นแล้วก็ข้ามขื่อไม่ได้ด้วย ถามว่ามันเวอร์พอที่จะ mega kill ได้ไหม ตอบได้เลยว่า mega kill เนี่ยมันธรรมดาไปนะ มันต้อง mega kill คาบอร์ดแล้วรอดด้วย ก่อนไปรับ rune item พลังแฝงกันเนี่ยมาดูการ draft ก่อนเลย เจอ Enzo ผมก็เอา Rourke มาแก้ทางเลยนะ แล้วไอ้น้องเสี่ยวหยานผมเนี่ยมันหลุดนะครับ ที่บ้านเนี่ยไฟดับนะ ถ้าคิดว่าไฮไลท์เวอร์แล้วเนี่ย ต้องมาดูเกมนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยเล่นกันสี่คนช่วงต้นเกมโดนกดยับเลยนะครับ มาทายกันขำๆว่ายีน่าเนี่ยจะเข้ามานาทีที่เท่าไหร่นะ ฝั่งเขาเป็นแก๊กแล้วก็คนเราน้อยกว่านะ ผมเลยมาเริ่ม creep ตัวเล็กข้างป้อมนะ เอาเต่าก่อนนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าแก๊กจะมาดึงหรือเปล่า ไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเวลาไปอีกนะ จากนั้นก็มาเอา buff ฟ้าแล้วก็มาเอาหลุมเล็ก เอาหลุมเล็กเสร็จเนี่ยก็มาเอาอีกหลุมนึง การ combo ก็กดหนึ่งกดสอง stun นะครับ แล้วก็กดยิงนะ แค่นี้เลย combo เนี่ยง่ายมากนะ เล่นง่ายกว่า Enzo เยอะ Rourke patch นี้จะออก Broken นะ เพราะว่า passive ของ Rourke เนี่ยยิ่งโจมตียิ่งลดเกราะทำให้เราไม่จำเป็นต้องออก spear นะ ถ้าเรายิงระยะใกล้เนี่ยกระสุนเนี่ยจะโดนทั้งหกนัดนะครับ skill หนึ่งเนี่ยสามารถ slow ความเร็วเคลื่อนที่ได้ แต่ว่าต้องใช้โดนระยะประชิดนะ skill สองก็ผลักครับ แค่นั้นแหละ เพื่อนๆดูแล้วเนี่ยเอาไปหัดเล่นกันตามได้นะ เวลาเจอ Enzo เนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับ แล้วใครที่เอาไปเล่นแล้วแก้ได้เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แต่ผมยืนยันให้อีกครั้งเลยนะครับว่า Enzo เนี่ยสู้ Rourke ไม่ได้นะ หนึ่งหนึ่ง Enzo นี่โดนยับเลย ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเหลือสี่คนนะ ที่ไหนได้นะเหลือสามนะครับ มองไปที่บ่อนะ พี่เควินก็หลุดไปอีกคนแล้วนะ ไอเราก็ถามหาว่าหลุดไปไหน ที่ไหนได้นะครับ หลุดไป donate ผมบ่นใน stream นะว่าเล่นสี่คนยากว่ะ หยานบอกเหลือสามแล้วพี่ อีกคนนึงนี่ออกไป donate นะครับ น่ารักจริงๆเลยทีมผมแล้วนี่เราอยู่ใน rank Overlord สิบกว่าดาวนะ จังหวะนี้เนี่ยผมฝืนไปนิดนึงนะครับ พยายามจะเอามังกรนะ จะเข้าไปล้านให้ได้เลย แต่ก็ฝืนไปนะครับ เสีย ulti แล้วก็ไม่ได้มังกรด้วยนะ ulti ของ Rourke เนี่ยถึงมันจะกัน ซี ซี ได้แต่ว่ามันมีข้อจำกัดนะ ตรงที่ยิ่งโดน ซี ซี เยอะเนี่ยโล่ก็จะยิ่งหมดเร็วมากขึ้นนะ โดน ซี ซี โดน damage เนี่ยโล่แตกเร็วมาก ฉะนั้นเวลาเข้า fight เนี่ยพยายามให้เรารับความเสียหายให้ได้น้อยที่สุดนะ แล้วเราเนี่ยเสียสอง object เลยนะครับ ตอนนี้ยีน่าก็ยังไม่มานะเข้านาทีที่สามแล้วนะ หยานตายก็มารับป้อมบนแทน พยายามหาเงินให้ได้ทุกทางนะครับ ตอนแรกเนี่ยเกมในไฮไลท์ที่ผมเอาให้ดูเกมที่ mega kill cross kill เนี่ย มันก็ตึงแล้วก็สนุกนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามันได้แก้เกมดีนะครับ เป็นการแก้เกมที่เด็ดขาดแล้วก็อาศัยทีมเวิร์กมากเลย ส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะ kill ไม่เวอร์ แต่ว่าการเดินเกมเนี่ยมันเอามาสอนคนดูได้นะ ถือว่าเป็นคลิปคุณภาพอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า Enzo ใน patch นี้เนี่ยมันเวอร์นะเวอร์มากเลย patch นี้เนี่ยแบนกันระนาวเลยนะครับ ใน rank เนี่ยแทบจะไม่หลุดเลย ตอนนี้ตัวที่หลุดแทนเนี่ยก็เป็นลูอี้นะ โอ้โห แล้วเสีย buff แดงไปนะครับ ตอนนี้จะเข้านาทีที่สี่แล้วนะ และแล้วเขาก็กลับมานะครับ เชื่อมต่ออีกครั้งนะ เพิ่งเชื่อมต่อนะครับ กว่าจะโหลดเข้าเกมอีก โอ้โห เกมนี้ถ้าถามว่าเสียเยอะไหมเสียเยอะนะ เราเสียสอง object นะครับ ช่วงต้นเกมนะ แล้วก็โดนเวทเลสไป โดน kill ไปสามตัวอีก เป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะ ช่วงต้นเกม แต่ว่าสกอร์เนี่ยถือว่า save ได้เยอะเลยนะครับ โดนไปแค่สามตัวนะ ตอนนี้ต้องเร่ง speed ฟาร์มแล้วนะ จังหวะนี้หยานเก็บชาลอตมาได้นะครับ ได้จังหวะก็รีบฟาร์มเลย ตอนนี้ยีน่ากลับเข้ามาแล้วนะ สี่นาทีสามสิบวินาที กลับสู่สภาวะปกติได้หรือเปล่าก็มาดูกัน อย่าลืมว่ายีน่ากลับมาเนี่ยก็ต้องหาเงินนะ เพราะว่าเงินน้อยมาก ตอนนี้คนที่ถือ item roam เนี่ยเป็นหยานนะ แล้วฝั่งเราบีบมาห้าตัวนะครับ เลนล่างต้องเล่นนะ อย่างนี้รอดยากครับ แต่จัวเสีย flicker นะ มังกรเกิดนะครับ เราต้องเอานะ object นี้ เพื่อที่จะได้ฟาร์มเร็วนะครับ แล้วก็หาเงินเร็ว เห็นคิกซี่ยกสวยก็เลยเกิดกิเลสนะ โอ้โห แล้วตายเองเลยนะครับ ชาลอตกดแข็งสวยมาก เสียยีน่าไปด้วยนะ โชคดีที่ฝั่งเราเนี่ย ได้มังกรมานะ ตอนนี้การเงินห่างกัน สามพัน นะครับ ในเวลาเพียง ห้า นาทีนะ ถือว่าตามอยู่เยอะเลย แล้วมาดูมันแทนที่จบเกมค่อย donate โอ้โห ฟาร์มหาเงินก่อนไหมครับเนี่ย ถือว่าไม่มีใครอยากให้ไฟดับนะ อันนี้มันเป็นเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับ ตอนนี้เราต้องเลี่ยงฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเงินนำฝั่งเราอยู่เยอะเลยนะ บวกไปก็มีแต่เสียเปรียบนะครับ อีกอย่างเนี่ยไฮยาเตะกับหยานก็ late game นะ ช่วง late game เนี่ยมีโอกาสที่จะสู้ได้ ยีน่าก็เป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะ แล้วก็ฟาร์มไวอยู่แล้วด้วย เสียคิกซี่ไปนะครับ wave บนสวยนะ อย่างน้อยก็มีคนมาช่วยทำ wave นะ เราก็ฟาร์มต่อเลยหาจังหวะฟาร์มนะครับ พยายามโฟกัส timing การเดินเกมผมนะ โดนกดขนาดนี้เนี่ย แก้เกมยังไงนะครับ มาดู แล้วลายเดินนี้ชาลอตบอกเลยว่ารอดยากครับ combo ตามที่บอกเลยนะ กดหนึ่งกดสองผลักครับ จากนั้น ulti กันซีซีไล่ตาม หนึ่งหนึ่งเนี่ยหาฮีโร่ที่ชนะลูกยากนะ จะแพ้แค่ฮีโร่ true damage เช่นฟอร์เรนกับไฮยาเตะนะครับ เพราะว่าโล่จาก ulti เนี่ยเยอะมาก นอกจากนี้ระยะประชิดยังแรงนะ fighter ก็เกือบทุกตัวเลยที่สู้ลูกไม่ได้นะ จากนั้นก็รีบฟาร์มต่อเลยนะ ตอนนี้เงินเราใกล้ตามทันแล้วนะครับ ตรงกลางมีนัว fight เราไม่มี ulti นะ แล้วก็ไม่เข้า fight นะครับ ต้องยอมเสียไป ตอนนี้ก็รีบฟาร์มเลย ยีน่าทำบนนะ ป้อมกลางปล่อย อะไรปล่อยได้ต้องปล่อยนะ ดักลายเดินเหมือนเดิมครับ อยู่แค่สองคนนะยังไงก็กันไม่ไหวนะ ฝั่งเขามีสี่ เดี๋ยวรอเพื่อนเกิด มุมนี้เนี่ยเราสามารถปิดหลังได้นะโอ้โหแล้วยีน่าชาร์จสวยมาก อย่างนี้รอดยากครับ เกือบได้ quad kill นะ ลงหลุมทันไปตัวหนึ่งนะ เป็นชาลอตนะครับเมื่อกี้ บอกไปแล้วนะว่าเกมนี้เนี่ยเดือดกว่าไฮไลท์นะ ใครที่ดูไฮไลท์แล้วคิดว่าในเกมไม่มีอะไรเนี่ย คิดผิดเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเดือด มาโฟกัสการเดินเกมมันต่อเลย ตอนนี้การเงินฝั่งเราก็ตามทันแล้วนะ สกอร์ไม่ได้ห่างมาก แล้วก็ wave เนี่ยก็ดันค่อนข้างสวยเลย ทำ wave ต่อนะครับ เราเลือกได้ว่าจะเอา object ไหนนะ มังกรหรือ Dark Slayer นะ carry อยู่ใกล้ฝั่งนี้ผมก็เลยเลือกตี object นี้นะ เพราะว่าจะได้ให้ carry ช่วยตีนะครับ จากนั้นก็ฟาร์มต่อเลย ฝั่งเขาเนี่ยเดินห้าเลยนะ เดินกันทีนี่สี่ห้าตัวเลย โบเคนมาแล้วนะครับ เงียบแบบนี้เนี่ยน่าจะตี Dark Slayer นะ แล้วไปแล้วครับ หยานโลมิงและพุ่งเข้าหา Enzo ก่อนเลยครับ โดนเกี่ยวนะ กด ulti สวนนะครับ บอกเลยว่า หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันสู้ Rourke ไม่ได้นะ เพราะว่าผมเล่น Enzo เนี่ยก็โดนตบมาเหมือนกันนะครับ แลกไปนะ fight นี้ก็เหลือ mage ฝั่งเขาแล้วก็ mage ฝั่งเรานะครับ เป็นชาร์ลอตที่ cross kill นะ ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่าชาร์ลอตเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ late game เนี่ยไม่ได้เก่งอยู่แล้วนะ ต่อให้ cross kill ไปเนี่ย ก็มีค่าเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ฮีโร่ late game ที่เราจะต้องกลัวนะ มีการแยก fight กันเกิดขึ้นนะครับ เสียไปฝั่งละสองนะ แล้วสจวตมาอยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับ เสีย flicker ไปแล้วด้วย ไม่ไหวรู้นะ เกาะหนาเวอร์เลยครับ wave ล่างดันสวยนะ ตรงนี้เราเอาป้อมกลางแล้วก็เอา Dark Slayer ได้ ได้ flicker ลูอี้มาอีกนะครับ จากนั้นรีบเข้า Dark Slayer เลย พี่เควินบอกโดห้าร้อยนี่สู้สุดใจเลยแน่นอนครับ เกมนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะ ตึงจัดเลยครับเกมนี้ สิบสอง นาทีนะครับ เงินกลับมาเท่ากันแล้วก็สกอร์ใกล้เคียงกันละ ปล่อย Dark ที่เลนล่างนะ หยานโลมิงนะครับ เกมนี้เอาเรื่องจัดเลย ตอนนี้ฝั่งเราได้เปรียบเรื่อง wave นะ ยีน่าเนี่ยกลับมาทำ wave ได้ดีเลยนะครับ wave เราสวยทั้งเกมเลยนะ แพ้ fight เนี่ยก็ไม่ค่อยกังวลมาก เพราะว่ายังไงแพ้ fight ฝั่งเขาก็ไม่มี wave ให้ตีป้อมอยู่ละ อันนี้สำคัญเลยนะครับ พยายามทำ wave นะ ผมโซโล่แรงเนี่ยบอกทุกคลิปเลยว่าจะเจอพวก wave ไม่ทำจะลำอย่างเดียวเนี่ย ชนะยากนะครับ ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ออฟเลนเนี่ยพยายามทำ wave ด้วย เกมนี้เล่นกับลูกเพจนะก็เลยใจชื้นอย่างหนึ่ง wave ดันตลอด ลูอี้ ulti เรียกที่เลนบนนะครับ หยานเปิดไฟเลยนะ ได้ Enzo มา Enzo เสียกดแข็งด้วยนะครับ ulti หมดก่อนนะ ได้ป้อมกลางมานะครับ เสียหยานไปแค่ตัวเดียว เกมนี้เนี่ยไฟก็ต้องมีนะ ถ้าจะดึงกันโหดขนาดนี้ ชาลอต flicker นะครับ ตอนนี้นี่ skill แรงจัด หลายคนถามว่าออกลองกินุสได้ไหม ผมมองว่าไม่จำเป็นนะ เพราะว่า passive ลูกมันลดเกราะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตียิ่งลดเกราะนะ ก็ทำงานคล้ายๆกับ Spear of Longinus นั่นแหละ ก็เลยไม่จำเป็นนะ ที่จะต้องออก Broken เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะ เวลาที่เกราะฝั่งตรงข้ามลดเนี่ย Broken ก็จะเจาะแรงขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ มาดูการเดินเกมกันต่อนะครับ ตอนนี้อีก สิบสาม วินะก๊อตเกิดนะครับ ตอนนี้เนี่ยตายไม่ได้ละ นาทีบาปนะ ช่วงนี้เนี่ยห้ามตายนะครับ เน้นย้ำเลย เวลา สิบสี่ นาทีครึ่งเนี่ย พยายาม save ตัวเองนะ โดนดึงนะครับ กด ulti สวนเลย อย่างนี้รอดยากครับแก๊ก เก็บไปสองนะ ตรงนี้เนี่ยฝั่งเราอยู่ไม่ครบนะครับ ดึงมาหายีน่านะ อย่างนี้รอดยากครับ หูยแล้วลูอี้โคตรแรงเลย เปลี่ยนมาใช้ดาบฟ้าแทนนะ จากนั้นก็สับเป็นเคียวนะครับ หาเงินสับเคียวนะตอนนี้ มาดูว่าใครจะพลาดนะพลาดนี่เสียก๊อตเลย แล้วแก๊กดึงแม่นอีก กด ulti สวนเลย แก๊กเสีย ulti ไปนะ ตรงนี้เราเลือกได้เลยนะครับว่าจะขึ้นบ้านหรือว่าเอาก๊อต เอนโซเสียก่อเกิด แล้วเหมือนจะเสียเคียวด้วยนะครับเอนโซ จังหวะนี้เนี่ยเราทำเนียนว่าจะตีก๊อตนะ จริงๆเราดักเล่นนะครับ หลุดมาเนี่ยโดนแน่นอน อย่างนี้รอดยากครับ หูย ชุดเดียวแตกนะ Enzo เรียกได้ว่าแก้ทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เงินเท่ากันเนี่ย บอกเลยว่าสู้ Rourke ยากมาก เปิดก๊อตเลยนะครับ จากนั้นก็เซตสามทางนะ ดัน wave ให้ได้สามทางนะ wave บนดันสวยแล้วนะครับ เหลือ wave กลางกับ wave ล่างนะ ต้องดันให้เข้าพร้อมกันนะครับ เลนบนฝั่งเราไปปิดชาลอตนะ แล้วได้ด้วยครับ จังหวะนี้หยานแม็กจัดเลย แล้วลูกเพจเราใส่นัวกันไม่สนป้อมแล้วนะ ตอนนี้ฮีโร่ late game แล้วครับ เหลือ Enzo กับแก๊กนะ หมดทางต่อต้านนะครับ เกมนี้ก็ชนะไปนะ โคตรตึง เกมนี้ก็อยู่ใน rank Overlord นะ เป็นไงกันบ้างครับ พอจะเชื่อหรือยังว่า Rourke เนี่ย เป็นตัวที่แก้ Enzo ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใครที่รำคาญหรือว่าเจอ Enzo บ่อยเนี่ย สามารถหยิบ Rourke มาแก้ทางได้เลยนะ หนึ่งเลยนะครับ ต้องฟาร์มเร็วนะ แล้วก็เข้าในจังหวะที่สามารถดวลกับ Enzo ได้ หนึ่งหนึ่ง นะ อย่าไปกด ulti มั่วซั่วเสีย ulti ไปกับฮีโร่ตัวอื่นนะครับ หรือว่าหาจังหวะเข้าไป หนึ่งหนึ่ง ได้เนี่ย Enzo จะเสียเปรียบ Rourke มากเลย ใครที่เล่นตามแล้วใช้ได้ผลเนี่ย ก็กลับมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเลยสำคัญมากนะ กดติดตามให้กันด้วย ช่องเราเนี่ยจะถึง หนึ่งแสน subscribe แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ